หากจะพูดถึง รายการผีอันดับหนึ่งในยุค 90 นั้น คงเป็นไปไม่ได้เลยที่คนจะไม่รู้จักรายการนี้ รายการที่เสียงเพลงชวนหลอน และรายการ ชวนตกใจ และละครที่น่ากลัว อย่างรายการ ชมรมขนหัวลุก ออกอากาศครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2538 ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 โดยพิธีกรก็คือมยุรา เศวตศิลาหรือพี่ตั๊กของเรานี่เอง และ ลุงธงชัยประสงค์สันติ โดยในรายการ เขาจะเรียกพิธีกรว่าประธานชมรมและรองประธานฝ่ายพิธีกรรม และเรียกแขกรับเชิญของเราเป็นสมาชิกหมายเลข ให้เข้ากับชมรมมากยิ่งขึ้น โดยสมาชิกคนแรกและคนที่สองนั่นก็คือ คุณจินตราสุขพัฒน์และ ป๋ากิ๊กเกียรติกิจเจริญนั่นเอง แล้วก็จะมีช่วงละคร ที่ทำให้คุณขนหัวลุกยิ่งกว่าอะไรดี โดยในตอนแรก มีชื่อตอนว่าโรงแรมอาถรรพ์ เซลแมนที่ไม่รู้จะพักที่ไหน สุดท้ายมาเจอที่โรงแรมแห่งนี้ และก็ได้เจอผีเข้า และทำให้รู้ว่าโรงแรมที่เขาพักอยู่นั้น มันคือโรงแรมร้าง นี่คือเทปแรกที่ออกอากาศ ในชื่อชมรมขนหัวลุก แล้วก็หายไปในปี 2540 จนกลับมาอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2545 ในชื่อว่าชมรมขนหัวลุกไอโกส ออกอากาศทาง ITV ทีวีเสรี โดยพิธีกรก็ยังคงคนเดิม และเรียกได้ว่าลูกเล่นมากกว่าเดิม หลายสิบเท่า และตั้งแต่ยุคช่อง 5 จนถึง ITV เนี่ย นอกจากจะมีช่วงละครและช่วงเล่าเรื่องผีโดยแขกรับเชิญแล้ว ยังจะมี special พิเศษนั่นก็คือการไป ชมนอกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นเจาะลึกถึงบั้งไฟพญานาค ไปชมคนมีรอยสัก เกี่ยวกับพระและต่างๆ และมีเทปหนึ่งที่ไม่ได้ออกอากาศ จนรายการรายการหนึ่งเอามาฉายอีกครั้ง ชื่อว่าคนอวดผี เอาเทปที่ไม่ได้ออกอากาศมาให้ชมกัน ในเทปที่สอง นั่นก็คือ ผีถ้วยแก้ว ตอนนั้นดาราเนี่ย เล่นผีถ้วยแก้วแล้วผีไม่ออก สร้างความขนหัวลุกให้กับใครหลายๆคน จนไม่สามารถออกอากาศได้เพราะมันน่ากลัวเกินไป นี่คือทั้งหมดของชมรมขนหัวลุก สามารถรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้แล้วที่ YouTube Workpoint Classic